นี่
Other way, it's sixty.
นี่ อาหารที่เพิ่นชอบครับตำบักฮุง มาเที่ยวก่อนให้กินแกงผักขี้เหล็กเดี๋ยวนี้ตำบักฮุง ทิดยักษ์ย่างไก่
ย่างไก่
อ่อมกบ อืมอาหารประจำชาติเพิ่น
โอ้ยำแซ่บเลย
คืออ่อมกบ กินตำบักฮุง <laughs> ฮ้องไตเผ็ด
แซ่บปะ ตำบักหุ่งแซ่บปะ
Mm. Okay.
โอเค แซ่บ
Mm.
ดูแซ่บปะ
I'm not,
หืม
my stomach doesn't like too hot.
อืม
มันพูดอะไร
All right for you, you like hot.
มันเฮ็ด
People in my country don't eat hot.
เฮ็ดแบบนี้มันจั่งแซ่บว่าซั่น
Don't.
อืม อันนี้ปูนะปู
อ่ะซดตำบักหุ่งน่ะ
นี่ปูเนี่ยกินเป็นเหรอ
เป็น
อืม ฮะ
ดองมันพู้นเนาะ
Mm?
อืม
Oh, we have big ones in my country,
อืม
อืม
not little one like that.
นี่ล่ะ
We have jai.
กินให้ปูดองนะ
Australia have them for, for the claw part, this part, about that wide.
โอ้ผมมีเงินซื้อหรอกมันแน่พวก
พี่น้องเอ้ยนี่เนี่ยเพิ่นมาอยู่เมืองไทยเพิ่นว่าเมืองไทยนี่ดีคักเพิ่นเว้าบ่คิดสิกลับบ้าน เพราะว่าเมียฉีกพาสปอร์ตถิ้มแล้ว <laughs> เลยบ่คิดสิกลับ
กินปูดองแซ่บอ่ะเบอร์
แซ่บบ่ โอเคบ่
Cool.
<laughs> เผ็ด <laughs>
What they say?
โอ้
เผ็ดปะ เผ็ดไหม
Mm.
เสียบจนปากเปียอยู่
They say if it looks like shit, tastes like shit, must be shit.
<laughs> นั่น
ว่าอย่าง
ฮะ
ว่าอย่าง
ทั้งกินทั้งเสร็จ
จ้ะ
Mm.
อืม
เนี่ยเอากระดาษทิชชู่มา แล้ว
กระดาษ
อืมเร็ว
กระดาษเปียกพร้อม กระดาษแห้งพร้อมมาโลด
เวลากินฮอตกบปุ่นนะเบิ่งด้วยอ่ะ
โอ้โห
อ้อมกบ
อ่อมกบ
Mm.
อ่อมใส่ผักอีเลิศ
That's better.
แซ่บบ่
Mm.
แซ่บปะ
Mm.
เอ้ย <laughs>
กินตีนไก่แซ่บปะ
โน่มานี่เอาตีนต้อนรับกูว่าซั่นย่างตีนไก่
อืมอร่อย
Last time I ate them was in Australia,
อืม
in a Vietnamese shop,
เออ
like a soup,
ซุป
ซุป
and they were all cooked soft.
อืมเพิ่นว่ากินซุปกบ
<laughs>
<laughs>
Mm, soft like eating chicken wings, you know, just fell off.
อืม นี่ โอ้ เราชอบตำใส่บักกอกว่าซั่น
นะปูดอง แซ่บ
ปูดอง
Mm.
เป็นปูดองด้วยอันนี้เนี่ยมีการยำปูดองอีกต่างหากเบ้อสุดยอด
อร่อย โอเค
คนแรกที่เคยเห็นกินอ่ะยำปูดอง
เดี๋ยวมาเที่ยวรุ่นที่แกงผักขี้เหล็กใส่หนังควายให้กิน <laughs>
นี่กบเนี่ย
He don't eat, he plays with that camera all day.
อันนี้คือกบจริงๆ ทุกคนคะนี่คือกบจริงๆเลยกล้ากินค่ะสุดยอด
Uh, mm.
อิ่มละ
<laughs> สิแตกโลดว่าซั่นนะวะ
เผ็ดโพดเนาะ
ชูอย่ามาย่องกูกินกูเผ็ด <laughs> ปีกไก่นะครับ กินแล้วจะได้บิน <laughs> กลับบ้านสักทีว่าซั่น
เข้ามา
พาสปอร์ตกูหมด เมียสีกวีซ่าถิ่ม
บ่แม่นสีแต่คือวีซ่าเด้ สีของเสือแล้วพุ่นน่ะ มันมีเสือใส่มื้อนี้ไปงานก็บ่มีเสือใส่ จ้ำแม่เนี่ยเอาข้าวเหนียวจ้ำจ้ำเนี่ยเอาจ้ำ เออ
Yeah.
จ้ำดู
Yeah.
อืมจ้ำเออนั่นแหละแซ่บ
อืม
สองจ้ำก็สองแล้วดิ
นี่ จำไปแล้วครับจำน้ำตำบักฮุง แซ่บหลาย
หอมเนาะ
อ่อมกบทินยักษ์อ่อมมื้อเช้านี่ใส่ผักอีเลือดอย่างดี อื้อหือ เผ็ดกบ
โอ้โห
เทมโป
อืม เจ้าคือว่ากระดาษทิชชู่เปียกนั่นน่ะมันจะเช็ดออกง่าย
Okay.
นี่แหละครับอยู่ประเทศใดก็สร้าง คนสิฮักสิแพงกัน ก็มาหากันได้ กินข้าวเหนียวนำกันก็ได้นะครับ
ถ้าคนบ่แพงกันเด้อ
คนบ่แพงกันอยู่ใกล้กันปานใดมันก็บ่แดกนำกัน
เพราะหยัง
มันบ่แพงกัน
อ๋อ แพงกับบ่แพงเนี่ยอะไรดีกว่ากัน
นี่ทั้งสอง
ดีจังได
คันแพงกันนี่คันความหมายของไทยบ้านเฮาก็ฮักกันแพงกัน
ถ้าบ่แพงกันเด้อคือหยัง
หาบ่แพงก็คือซื้อถูก
ค่ะถ้าบ่แพงคือมี
บ่แพงก็เอาเอาให้หมด
อ๋อ ให้ฮอดเมียบ่
ให้หมด บ่แพง
กินข้าว ข้าวแลงนำกัน อืม คือเจ้าเถอะกบตัวนี้ อืมจำบ่
อืมคุยกบครับ ฝรั่ง ถ้าเพิ่นเว้าภาษาบ้านเฮายังบ่ได้
กินผักชีด้วย
อืมผักชีผักอีเลือด ผักกะแยง ผักอีตู
อุ่นดูหลายเข้มเนาะ
ใช่ บ่ได้มันเข้มแต่มันเอียบไว้พุ่น <laughs> บางอย่างเอียบไว้ว่าสิหนึ่งอันเลยมาออม
บ่
แต่ว่าแต่ละตอน ใหญ่ซ้ำตัวหัวบักยักษ์ มื้อนี้พาฝรั่งกินดองปู ปูดองตำบักหุ่ง อ่อมกบ ตาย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 
That's yell.
อือ
<laughs>
เค็ม
One of them in my country is this big.
<laughs>
I show you a Thai lady in my country, what she had to eat.
อืม
พูดอะไร
Before I go, you remind me.
แกงใส่ผักชีมันจั่งแซ่บดีแล้วว่ะ
ว่า โอ้น่ะ
Ask him to go get my bag from the car.
อืม หาเก็บบักแปบมากินแหน่ว่าซั่น
Him
อืม
to go to the car, get my bag,
บ่ทันเป็นหมากบักแปบ
bring it here. I can show you a photo.
โอเค
Mm, um,
อิ่มป่ะ
mm, getting that.
ฝรั่ง ฝรั่งเป็นบ่าวซ้ำเด้นี่ครับ
I got to eat tonight yet. I can't eat too much.
ผู้แสผู้สาวผู้ใดบ่ทันมีคู่ติดต่อเด้อนี่ ผู้บ่าวเด่นอืม
จำจำจำปูดอง จำปูดอง
เอาจอกจอก
เนี่ย สอนให้จำเนี่ยแซ่บ
กินยาดองน้ำทินยักษ์เสย <laughs>
Mm.
มาเลย
เมายาดอง
I got a bottle.
เมายาดองเมียบ้านบ่ถึก นี่
That's good, that stuff.
<laughs> อืม
All right.
อร่อย
แซ่บปะแซ่บ
Mm.
แซ่บแซ่บ
Mm.
จะเป็นแล้วแซ่บ
ซุม ซุมปอบนี่จักเอาหยังกูกินมาซั่น
ใช่ไหม ฮะเทไหมกูไหม
อ่ะเอาไว้ส่ำนี้แหละครับพาฝรั่งกินข้าว
กินแล้วบ้า กินแล้วบ้าเนี่ย กินแล้วเจ๊ นะบ้างโดนเลยแหละแต่ว่าพ่นหัวก็มากินอ่อมกบ แล้วก็ตำมะฮงตอนนั้นก็กินแล้วเนาะแต่ว่าบ่เฮ็ดไปทำนี่มื้อนี้คือครบถือว่าแบบส้มตำมีปูดองแล้วก็มะกอก นี่พ่นก็กินจ้ำปูดอง แกงแล้วหัวามันเค็ม เราบอกว่าเค็มหลายปูดองอย่างเดี๋ยวข่อยมื้อหน้าข่อยสิพาไปอั่น
มันเค็มปานนี้ไปบ้านดุงโลดว่าซั่นเนาะว่า
มื้อหน้าสิพาไปปูใหญ่กว่านี้อีกถ้าถอดสัญญาณสิพาไป ปูทะเลต่างประเทศกินกบเนี่ยหายากเด้ปกติเขาจะบ่กินเห็นอาหารสิเพิ่นสิย้านเด้เพิ่นจะ
I get
อ้าว
บ่กิน
photo.
อันนี้กินทุกอย่างเลย
ขอบคุณพี่น้อง เอฟซี
Good
เด้อ
บ๊ายบาย